สัตว์เออ เดี๋ยวต้องลองดูลองดูต้องลองดูต้องลองเล่น
ต้องลองดู
โอ้โหลงมาตีไม้แบบนี้ แล้วประเด็นคือชีวิตติด scope ด้วยไง
อืม
กูจะเล่นยังไงดีกว่า มันต้องไม่ scope เลยใช่ไหม
อ่า
ไม่คลิกขวาเลยไม่มี action คลิกขวาเลยถูกไหมไม่งั้นมันจะ slow ไง
ถ้า ใช่ใช่เหมือนแบบว่า feel ที่กูเล่นเมื่อกี้นะจับจุดได้ก็คือ มันยิงไม่ค่อยโดนนะเว้ยเต้ยมันต้องชินจริงๆอันเนี้ยอนาคตเลยก็คือถ้าตัวตัวแบบว่ามันยิงเราแบบซึ่งซึ่งหน้าหรือว่ามีคนยิงเราอยู่อ่ะ แม่ง slow ไม่ได้เลยเว้ย slow เป็นโดนเลย
อ่าใช่แต่หมายความว่าตอนมึงเล่นก็คือแค่กระโดด กดซ้ายกระโดด
ใช่
กดขวากระโดดกดหน้ากระโดดแล้วแต่เราจะ
กระโดด ใช่
move ถูกไหม
ใช่ แต่เมื่อกี้กูเล่นอีก step หนึ่งก็คือดีนะกระโดดแล้ว slow แล้วยิงนัดหนึ่งแล้วออกเลยอ่ะ
อืม
อืม
เจอคนกำลังตี กำลังตีของอยู่
กูมีลูกซอง กระบอกเดียว อยู่ล่างนี่วะเฮ้ยเดี๋ยวเสียงมึงเดิน กูว่าแล้วตีนไม่ขึ้น
มีตีนตรงกู ข้างบน
ข้างบนเหรอวะ
อยู่ข้างบนเอออยู่ข้างบน สไลด์ลงมาข้างล่างแล้วแบบนี้
หมดไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมด
อืม
มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างอะกล่องบีตรงนี้นี่
มีกล่องบีใกล้ๆกล่องบีอยู่ใกล้
อยู่ไหนวะ อ๋อเจอ มีปืนยังอะเราอะโอ้โห เฮ้ยมาแล้วหมุนติ้วติ้ว
ๆอืมอืม ใช่ กูขอหมัดก่อนแล้วกัน
กระโดดเล่นก็ขึ้นเหรอ
หึ
แค่กระโดดเล่น
ก็
กระสุนก็ขึ้น
เหรอขึ้นปะ ขึ้นปะ
ไม่ขึ้นเว้ย
เออมันขี่
แต่ว่า อะไรนะ ขึ้นเมื่อกระโดดไต่อะไรสักอย่างอ่ะ
เหรอ
ใช่
ใส่ของอะนะ
กระโดดเบิ้ลเบิ้ลก็ไม่ได้อ่ะกระโดดไต่ของขึ้นเลย
อืม
กระโดดสอง step อะขึ้นหมดเลยจระเข้ฟ้า
อืม อืม อืมโอเคเอา ไอสัตว์หลงทางขนาดมีม้าคะเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงลานเลยนะไม่ได้อยู่ข้างในอะไรเลย
โอเคโอเค โอเคโอเคมันอยู่บนกล่องไอ้สัตว์
อ๋อเออใช่
ไอ้เหี้ยหมุนอยู่นั่นแหละ
ขึ้นไปข้างบนกันไหม200 เมตรเอง
ไป ไปข้างบนอ๋ออ๋ออ๋อ มีคนมีคน จำไว้ครับอ่ะ
เฮ้ยบูมบูมบูมได้อีกอันนึงว่ะได้อีกอันนึงว่ะ
อ่าโอเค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 
เอาเรื่อง
เอาเปิดอันนี้ก็ได้ กลายเป็นของดีบอกต่อเลยว่ะ
<laughs>
ไป
Where are you?
มึงอยู่ตรงกู
I see it. มึงโดนไปไหนแล้วอ่ะ ตัวมันอยู่ไหนวะ
อยู่หลังบ้านนะ หน้ากู ตายตาย
นี่กูขอไต่นี่แป๊บนี่
อืม
<laughs> อ๋อเฉพาะปืนที่เราถืออยู่
อ่าถ้าเป็นแค่การ์ดอะเฉพาะปืนที่เราถืออยู่
โอเค เรียบร้อย
แรงเอสได้ทุกปืน
ไป เราไปแรงเอเราไปหากล่อง A กัน ที่ วูฟ เฮ้ยที่วูฟมีคนออกมาด้วย อุ๊ยมันเห็นกูอ่ะ
อืม
นึกว่าไม่เห็น
เหี้ยมีรถมาว่ะ โอ้โห ชิบหาย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเฮ้ย
อืม ทำไมตีนเยอะจังวะ
ตีนเยอะตีนเยอะมันมีสองตีบูมมีสองตีแป๊บนึงนะกูมูฟออกมาแล้วนะแป๊บนึงนะ
อืมอืม
ที่บูมตายแน่เลยกูว่า
เหี้ยตายตาย
อ่า ฮ่ากูมีเด้งม่วงกูเลยรอดอ่ะดิ เห็นกูอีก อุ้ยมันตามมาว่ะ
ยัง โหดจริงต้องไปถึงรัง
ตามล่ายันลูกบวชแน่เลยว่ะ
เออ
ต้องเจอกู
เข้าไปกูเฮ้ย กูเนี่ย เอ เอเอ
กูแวะยิงได้ปะเนี่ย
ไฟนี้มันแรงเว้ย อุ้ยมาแล้ว
เธอมาได้ทันเวลาพอดี อย่างที่รู้ใจ ไปแล้วจ้ะ ไปหาเข้าเมืองเข้าอะไรไปดูของกันเถอะ
ได้พกนี้มาก็
เยอะ
แจ่ม
ปืนคู่เอ้าเริ่มเลย
เก็บเกี่ยว
เอ้า กระโดดยังไงวะ
กระโดดพุ่งไปข้างหน้า
กระโดดออกซ้ายยังไง
กดเลี้ยวซ้ายค้างไว้
อ๋อกระโดดสเปซบาย
เต้ยกูจะตีถังนะ
ตีเลยตีเลยตีเลย กูไม่เป็นไร ขอซ้อมก่อน <laughs> กูได้ท่ากูแล้ว
อืม ไป30 วิพอมานะ ไปกล่องแรงเอจะได้ปืนคู่
เนี่ยกองเอกองเอกอง
อืม แจม
ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวนิ้วหนึ่ง535 535 2635ได้535เหรอ ได้ ก่อแตกตัวในรถก่อแตก ตัวในรถก่อแตก เจ้าไม่มีเกาะแน่โอ้เติมแล้ว
ดูนะครับ
ตาย มันไม่เห็นเปลี่ยนแม็กให้กูเลย เปลี่ยนเองก่อนแล้วกัน
มันต้องกระโดดเป็นพุ่งจับกบนะมันถึงจะเปลี่ยนกระสุน
โอเคเข้าใจ โอเคโอเคเต็มแล้วเต็มแล้ว
เช่เช่
โอเคโอเค
เช่เช่
โอเคโอเคขอเวลาสักแป๊บ มงกุฎป่ะท่าน
ไม่เอา
ขอวอร์มขอซ้อมหน่อยจ้า อุ้ย น็อกหนึ่ง แตก
มีตัวในพุ่มอีกตัว
แตกหนึ่ง ก่อแตก
โอ้โหอย่างนี้ก็น่ากูใช้ลูกปืนปืนลูกซองคู่กูก็แจ่มเลย เจ้ามีปืนคู่ให้ข้าเลยดู
อุ้ยเจอแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโดดเล่นอยู่ ขอไปยิงกัน
อืม อยู่นะ
อยู่หลังต้นไม้นี้
อืม อืม ก็มีคนหน้าปั๊มด้วย
ใช่ใช่ใช่มันมีอีกคนหนึ่ง แล้วก็มีเพื่อนมันนี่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 มันวิ่งนอนตรงนี้นะสองตัวเลย
อืม
ไปไหนกันแล้ววะ
เจอข้างล่างเป็นถังใหญ่นะ
เจ็บหนักมากๆเลยตัวหนึ่งเนี่ยนัดเดียวตาย อยู่ล่องหินนะทั้งคู่เลย ไม่เห็นว่ะ นี่ยังอยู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 ่ มันมุฟไปไหนไม่ได้อยู่ดี นี่เราสแกนหรือมันสแกนเนี่ย
เราสแกนเราสแกน
มันเหลือเลือดกันเหรอวะไอ้เหี้ย จะตายสองรอบนะตัวหนึ่งแม่งยามันจะพอเพียงขนาดนั้นเหรอวะ ตรงนั้นคืออยู่ตรงไหนอ๋อตรงนั้นยังอยู่ในวง ถังใหญ่อยู่ไหนอะบูม
ถังใหญ่กูอยู่ที่กู
อ๋อโอเคไม่เป็นไร ตรงนี้มันมีกล่อง S อยู่นี่อ๋อ
กูเปิดไปแล้วไงนี่ไง
โอเคโอ้ยเมาส์ลวนเฉย เอ้ยหมุนหมุนนี่มาอีกแล้วเนี่ย
อืม
เอ้ยมันหนีมูฟมันมูฟขึ้นเขาไปแล้ว ถึงเลยเหรอวะ
ระวังหลัง จะมีคนบนเขานี่เต้ย
บนเขาไหน
เฮีย mark ไม่ได้ mark ไม่ได้ลงมาแล้ว
โอเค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 
บินลงมาโอ้ตายตายลงมาตายตายหรือเปล่าวะ
ตายหมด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  ตาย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 
เฮ้ยโอ้โหนี่อยู่บนแท่นบนแท่น โอ้โหกูตายว่ะ อืม เชี่ยโคตรโหดกระโดดยิงของจริง
โทษทีพี่มันมีพรสวรรค์
<laughs>
ไม่โดนไม่ว่าก็กูยิงได้ไม่หยุด